ครับ เราไปอีกครับ ในอัลกุรอานทุกๆอายะห์ ในอัลกุรอานนะมันจะมี3ประเด็นให้เราวิเคราะห์ให้เราดู และก็สอดคล้องใน3ประเด็นนี้ก็คือ1ทุกๆอายะห์ที่เราอ่าน มันจะเกี่ยวข้องกับอะกีดะห์ เกี่ยวข้องกับหลักศรัทธา หลักยึดมั่น นะ บางอายะห์ เกี่ยวข้องกับการอิบาดะห์ หนึ่ง ก็คืออะกีดะห์เตาฮีด สองอิบาดะห์บางอายะห์ก็เกี่ยวข้องกับอิบาดะห์ฉะนั้นเราดูได้เลยเราจับประเด็นได้เลยว่าอายะห์นี้เข้า ในกลุ่มไหนใน3กลุ่มก็คือกลุ่มอะกีดะห์กลุ่มอิบาดะห์และก็กลุ่ม มินฮาจุลฮายาตอะกีดะห์และก็อิบาดะห์และก็ที่3ครับ มินฮาจุลฮายาตวิถีชีวิต ก็คือการอยู่ในสังคมฉะนั้น ทุกๆอายะห์เราจะดูเลยครับว่าอายะห์นี้บ่งบอกถึง เรื่องใดใน3ประเด็นนี้นะฉะนั้นอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอยู่ในอะกีดะห์หมดเลยอัลฮัมดุลิลลาห์ การสรรเสริญอัลลอฮฺตะอาลาร็อบบุลอาลามีนนะแล้วก็อัลเราะห์มานิรเราะฮีมเป็นซิฟาตเป็นอัสมาอ์ซิฟาตเป็นเกี่ยวข้องกับอะกีดะห์มาลิกิยอมิดดีน เกี่ยวข้องกับอะกีดะห์ อียากะนะบุดุวะอียากะนัสตะอีน อายะห์นี้เกี่ยวข้องกับอิบาดะห์ นะเพราะว่าเราต้องเคารพบูชาเราต้อง ไหว้ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะและก็เราขอความช่วยเหลือจากใครครับก็จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คืออิบาดะห์ของเรานะ ที่สามครับอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม ฆอยริลมัฆดูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลีนนี่คือวิถีชีวิตการอยู่ร่วมในสังคมนะเราต้องการอัลลอฮฺตะอาลานั้นนะให้เรานั้น ชี้ทางที่เที่ยงตรง และเราไม่เอา ไอ้ตัวชี้ทางที่เที่ยงตรงเป็นทางที่อัลลอฮฺตะอาลาเคยให้เนืมัต ให้ความโปรดปรานให้กับรุ่นก่อนๆนี้หน้าเรา ฆอยริลมัฆดูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลีนเราไม่เอาเส้นทางที่อัลลอฮฺตะอาลาเกี่ยวกดกิ้วและเส้นทางที่อัลลอฮฺตะอาลา อะไรนะเส้นทางกลุ่มที่ดอลีนกลุ่มที่หลงผิดเราไม่เอาตรงนั้น